ชอบเล่นพี่ผ้าห่มก่อนเข้านอน Okay, I'm on. I like it when we switch it up. เขาว่าจะพักคืนนี้แต่ถูกส่งแล้วก็
สวัสดีค่ะ กัดพาเลาะเดนมาร์ก อี พี นี้หิมะตกพอดีค่ะ ออกไปเดินข้างนอกกัน ข้างนอกก็ไม่ไกลค่ะ ตรงระเบียงบ้านนี้นะคะ ไปเก็บภาพ ไม่ได้ถ่ายผ่านหน้าต่างค่ะ แล้วก็ลองซ้อมขาดูว่านางจะกลัวไหม ปกตินางก็จะกลัวนางก็จะไม่กล้าเหยียบ นางจะยกไว้ แต่วันนี้นางทำงานค่ะ นางช่วยงาน นางเดิน และนางก็ไม่สั่นด้วยค่ะ กล่องนี้จะเป็นกล่องปลูกผักนะคะ แต่ตอนนี้ก็เป็นกล่องหิมะนั่นนะคะ ปลูกตอนหน้าร้อนก็พอได้กินค่ะ ผักชีผักอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ ที่ปลูกง่ายๆ ก็เอาลงดินไว้ได้ เนี่ยค่ะ พาออกมาเดินค่ะ สีขาวเต็มเลยค่ะ ดีใจตื่นเต้นเวลาเมืองนี้หิมะตกเขา ส่วนมากนางจะมีแต่ฝนกับลมค่ะ อยู่ใกล้ทะเล นานๆที ปีละไม่กี่ครั้งแล้วค่ะ ก็จะมีหิมะ ได้เก็บรูปไว้ บางครั้งก็ตกเดือนเมษาก็มี ไม่ค่อยจะเหมือนชาวบ้านเขา แต่ลมพวกลมพายุอะไรเงี้ย เยอะมากค่ะ หิมะไม่ค่อยมี แต่วันนี้มีแล้วก็เอามาให้ชมกันค่ะ ชอบเหมือนกันค่ะอย่างเงี้ย ข้างบ้านค่ะ ตรงนี้จะเป็นรั้วข้างบ้าน ข้าง ข้างบ้านเพื่อนบ้านก็จะเป็นห้างที่สามารถค่อยๆเดินแล้วก็ไปซื้อของค่ะ ซื้อกับข้าวซื้ออะไร เขาจะมีทุกอย่างค่ะ เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ต นี่ค่ะนางเดิน นางยืนได้ นางก็เดินต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กได้ นันนี้เก่งที่สุดเลยค่ะ ปกตินางจะยกไว้ค่ะ นางจะไม่กลัว ค่อยๆ เพราะว่าแบบครั้งแรกอะในรอบสี่ปีค่ะ ที่นางแบบว่ายืนแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ช่วยทำงาน ขอบคุณนะน้องขา สวยค่ะ รั้วข้างบ้าน แล้วก็ข้าง ข้างฝั่งโน้นค่ะ ซูมไปเป็นสถานีรถไฟ มองไม่เห็นค่ะ เห็นแต่เสาเล็กๆ ขาวโพลนไปหมด ชอบต้นที่เกาะอยู่ตรงรั้วค่ะ เวลาโดนหิมะ สวยมาก นั่นจะเป็นพุ่ม ยังไงก็ฝากติดตามค่ะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ หนึ่งไลค์ สองไลค์ หรือว่า สิบไลค์ ยี่สิบไลค์ ก็
ชอบเล่นพี่ผ้าห่มก่อนเข้านอน
ดีใจค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
Okay, I'm on.
กัส ซี่บายเดนมาร์กนะคะ
I like it when we switch it up. เขาว่าจะพักคืนนี้แต่ถูกส่งแล้วก็
ขอบคุณค่ะเจอกัน อีพี หน้าค่ะ